ความเดิมตอนที่แล้ว
ที่เราได้เป็นมหาเศรษฐี1 ล้านในเวลาอันจัดนั่นเองนะครับ
เฮ้ยรวยเละเอ้ย
ถึงผมจะรวยแค่ไหน ผมก็ซื้อเธอกลับมาไม่ได้หรอกนะ
เชื่ออะไรไม่ได้ไม่เกี่ยวกันเลย
ผมก็เลยทำการปั๊มตังค์เป็นล้าน เพื่อทำการวางโกเทนคุดและอัพเต็มอย่างที่สุด ในที่สุดผมก็มาได้ประมาณเกือบ50 wave แล้วนะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 44 wave แบบโคตรรวดเร็ว และว่องไวสุดๆ ถึงผมก็ดีใจมากๆ เพราะ damage ผมโคตรเยอะเลย ผมได้เพชรแบบโคตรเยอะแน่นอน แต่ถ้าว่านั้น มันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นตอนผมกำลังเปิดเอฟเฟกต์ ในระหว่างนั้น
เน็ตบ้านหลุด อะไรกันเนี่ย โฆษณาร้านช็อปฟาร์ม
บริการกดผลปีศาจแมท Blox Fruits บริการฟาร์มแบบ All Star rate 9หรือแบบ King Legacy
ติดต่อได้ลิงก์ด้านล่างเลยนะขี้เกียจพูดเยอะ ลืมไปกดแกผ่าน map อะไรไปไฟติมด้วยนะ
ตอนเวลานั้นสภาพจิตใจผมย่ำแย่สุดๆ เพราะว่าผมรอกัน <laughs> ผมรอจะ50 wave แล้ว เน็ตก็ดันมาดูดซะแล้วเนี่ยเริ่มมาหลุดแช่ลิ้นพัน ผมก็เลยกลับมาอีกครั้งกับ ชีวิตที่แจ่มใสยิ่งขึ้นนะ ในเลเวล70 70 47 ตอนนี้ผมเลเวล47 แล้วท่านผู้ชมตึงบ้าล่ะ ผมก็เลยทำการใหญ่ตุ้ยผมก็เลยคิดการใหญ่ที่จะไปถลุงT3นั่นเองนะครับ เป็นด่านที่แอร์ค่อนข้างจะโหดมาก เฮ้ย ตอนนี้นัวผมน่าจะมีฝูงเพื่อนไปเยอะเลย เพราะว่ามันมีหลายคนบ้างที่กำลังไต่แอร์ตัวไต่ หอคอยอยู่ตรงนี้ผมเลยวิ่งไปตามทางงู เพื่อจะไปT3อีกแค่นิดเดียวก็จะถึงแล้ว น่าจะมีเพื่อนที่จะคอยช่วยผมหรือเปล่า หรือไม่ผมก็ต้องลงคนเดียว โคตรตึง เนี่ย ผมก็เลยทำการเอาออฟระเบิดไปใส่ให้กับ double สองสี หรือว่า แบบปกปักไฟร้อนแรง ผมก็เลยทำการวิ่งเข้าไปบนทางงูแบบโคตรสูงชัน และบักเสื้อแดงก็จอดแล้วก็ขับผ่านหน้า โอ้ไม่นะ สรุปแล้วผมน่าจะไม่มีใครช่วย ก็ต้องเล่นด้วยตัวเองอยู่แล้ว ฮ่านั่นแหละคือ noob to noob
เพราะมันแย่มันไม่มีใครช่วยไงมันต้อง
5 minutes later.
และผมก็เลยตัดเข้ามาในด่าน เพราะว่า ผมจะเลือกระดับปกติไปก่อน เพื่อวัดระดับพลังของมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก กุลุลิน กุลุลินนั้นเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเพียงผู้เดียว ที่สามารถตบฟิเซอร์ได้ ตบได้หลายตัวเลยแหละ มันเป็นมนุษย์เลยเว้ยฟังดีๆนะ มนุษย์ ไม่รวมกับโกคูไม่รวมกับพวกนี้ เพราะมันเป็นชาวนอกโลก มันพาใจย่ายังไงล่ะ ไม่ใช่ชาวใจยา ตุ้ย ตอนนี้ผมได้ลงกูลินที่โคตรแข็งแกร่งไว้ด้านหน้าแบบเนี้ย เพื่อปะทะตะกั่ว เออทำไมเสียงเกมมันมืดอย่างนี้เนี่ย แต่ผมก็อัดมาเป็นชั่วโมงแล้ว ผมก็เพิ่งรู้ว่า ผมลืมเปิดเสียงเกม <laughs> มันรู้สึกเจ็บปวดสุดๆเมื่อผมลืมเปิดเสียงเกมแล้วไม่นะนักวิ่งทีมชาติหลุดอย่างนั้นเหรอผมก็เลยวางกูลินทบ2ไปเลย เพื่อการปาตะกั่วเข้าเบ้าหน้านี่แน่ไม่มันหลุดอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงหลุดง่ายขนาดนี้แต่ข้างหน้านั้นมันจะฟาร์มเงินได้ไวมากผมก็เลยวางได้ข้างท้ายอย่างนี้จริงๆแล้วไม่ใช่มันต้องวางดักตัววิ่งท้ายอย่างนี้สิมันถึงจะโหดใช่ไหม ผมก็เลยทำการตัววิ่งดักท้ายปาเข้าเบ้าหน้าตะกุเรงรุนแรงและโดฟามันไก่ก็ตายในที่สุด นี่แน่ก็เลยทำการปั๊มตังอย่างรวดเร็วมันต้องใช้แล้วมันต้องใช้ตังเข้าใจไหมเอ้ยแย่ชะมัด ผมเลยทำการอัปเกรด สุดๆเพื่อตัวนี้ให้มันรุนแรงและเงินผมก็มีอย่างหลายตัวเลยนะทำไมจะไม่โหดใช่ไหมแต่ที่ผมทำตัวเงินก่อนตั้งแต่แรกเนี่ยผมจะเป็นพระเจ้ากับตัวที่ damage 200,000นั้นมันน่าจะซอยแอร์ไม่ได้เพราะว่าตังค์ผมไม่มี ผมก็เลยทำการอัปเกรดตัวเงินไปอย่างสุดแสนรันทดเอ้ยอย่าแล้วมันมาอีก2ตัวอย่างนั้นเหรอ ผมก็เลยจัดตะกั่วเข้าบ้านหน้าอย่างทรมานให้กับเขา2ดอกเรียบร้อย ผมก็เลยทำการปั๊มตังค์ต่ออย่างต่อเนื่อง และรวดเร็วสุดๆเพราะว่าถ้าเราไม่ปั๊มด่านปกติ เราจะไม่ผ่าน ถ้า EX กูจะผ่านไหมเนี่ยดูสภาพแล้วตัวตีแอร์ของผมนั้น ก็มีแต่บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเพียงผู้เดียวที่สามารถตีแอร์ได้ในกระเป๋าผมตอนนี้ และนอกนั้นน่ะการจะอัพเป็นแสนนั้นเพื่อมาตีแอร์นั่นน่ะผมว่าบ้านแตกก่อนว่ะ ผมก็เลยทำการวางน้ำแข็งแห้งเพื่อพ่นเม็ดพริกเข้าเบ้าหน้าอย่างนี้อย่างเขารุนแรง กระจายเป็นเม็ดเลยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยตอนนี้เม็ดพริกนั้นพ่นไฟค้างงั้นเหรอเหมือนเกมมันจะบั๊กหรือว่าอะไรกัน ตอนนี้ผมรู้สึกหนาวผมก็เลยไป พิงไฟ <laughs> รู้สึกอุ่น รู้สึกอุ่นดีเหลือเกิน ฟินละเล่เผาอย่างนั้นแหละเฮ้ยตอนนี้ผมกำลังหนาวไข่สุดๆเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยแล้วก็ตัดภาพมาใน wave ที่ OP สัสๆก็คือ wave ที่15แล้วนะฮะในการวางกูรูรวยหัวคินหรือมนุษย์ที่เชื่อแข็งแกร่งที่สุดในโลกในการซอยแอร์อย่างทรมานแล้วก็ตกตาย จิ้ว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 เรียบร้อย อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ละเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันง่ายหรือเปล่าแต่ผมก็ผ่านมันมาได้ ไม่ได้ออฟเลยนะได้ดูฟาร์มันไก่หรือดูฟาร์มันไฟเอ้ย ผมก็เลย ไม่รีรอแล้วรอบนี้ผมจะทำลูฟี่และลูฟี่เนี่ยผมสุ่มมาตั้งแต่ EP ไหนผมก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ผมก็เลยมาซื้อออฟมันงั้นออฟมันอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้ผมเลื่อนหาดูแล้วครับแต่ออฟมันอยู่ไหนไม่รู้ผมก็เลยเลื่อนขึ้นมา 1,750 อย่างนั้นเหรอ โอ้โห ง่ายจัด อย่างจับกล้วยเข้าไข่เลยทีเดียวมันจะง่ายเกินไปไหมเนี่ยเพราะว่ามันถูกมากเลยนะ ผมก็เลยวิ่งเข้าไปในด่านเพื่อทำการฟาร์ม อย่างทรหดอดทนอีกครั้งผมต้องลงประมาณ5รอบเลยทีเดียวก็ตีไปแล้วเกือบ4ชั่วโมงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> 4ชั่วโมงก็นานเกินใช่ไหม ผมก็เลยกดเริ่มไปคนเดียวเพราะว่าคงไม่มีใครมาจอยกับผมแน่นอน เพราะว่านั้น ผมมักจะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลลมพัดลมเพไปตามกระแสขอนไม้อ่อนแอระเบิดตุ้มนี่เชี่ยลองเชี่ยอะไรเนี่ยผมก็เลยตัดภาพไปอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันนานมากนานเกิน
2 hours later.
ผมก็เลยตัดภาพไป wave สุดท้ายที่น้ำแข็งแห้งกำลังปล่อยเม็ดพริก เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ wave สุดท้ายสิอันนี้ wave 13เห็นไหมน้ำแข็งแห้งรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะ bug แล้วก็ปล่อยไฟตลอดเวลาเลยนี่มันขึ้น มันคุ้นๆนะเนี่ย หรือว่า กำลัง spoil อย่างนั้นเหรอ หรือว่า มาดาอูกำลัง spoil มันคุ้นๆกับลำแสงนี้มากมันคือลำแสง รุ่นที่10ผมจำชื่อไม่ได้ไว้ก่อนแล้วกันถ้าใครจำชื่อได้ก็พิมพ์มาไว้แล้วกันนะเป็นลำแสง ดับเครื่องชน ใช่ป่าวะ <laughs> เหมือนมึงมโนไอ้เชี่ยเฮ้ยมันเหมือนอยู่นะ หรือว่ามาดาโอต้องการ spoil อย่างนั้นเหรอ เรื่องนี้จะเข้าอย่างนั้นเหรอไม่น่าใช่ละเจี๊ยตอนนี้ผมก็ตกไปถึงด่านสุดท้าย แบบโคตรเร็วโดยการปล่อยผีของทังกี้ไอ้เหี้ยนี่มันโกเทนคูด รวดเร็ว
2,000 years later.
ผมก็เลยตัดข้ามมาแบบลงมาแล้วประมาณหลายรอบอะนะแล้วผมก็ทำการอัพลูฟี่สเน็กมวย หลายหลายตัวเลย ไม่ <laughs> ใช่หลายตัวหรอกผมได้ทำการอัพลูฟี่สเน็กมวยเนี่ยให้ประมาณเลเวล80กว่าแล้ว เมื่อเลเวล80ขึ้นเนี่ยมันจะ OP มาก ก็คือถ้าเลเวล80ก็ประมาณ80ทุกตัวเนี่ยค่อนข้างจะ OP แล้วนะฮะ แต่ว่าเราก็อัพมาอย่างยาก และก็ลำบาก สัสๆนะครับยากแล้วก็ลำบากสัสๆเลยแหละผมก็เลยทำการวิ่งไปอย่างเงี้ยไม่รู้กระโดดไปทำไม แล้วก็นึกถึงได้ว่าเอ้ากูยังไม่ได้อีโวนี่หว่าผมก็เลยเปิดกระเป๋าออกมาแล้วก็ Evolution แต่ว่าผมขาดตัวสุดท้ายอย่างนั้นเหรอเดี๋ยว ตัวสุดท้ายอันหน้าตาเป็นไงวะ ผมก็ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง ความจำผมสั้นแต่รักผมยืนยาวก็อย่างเงี้ยผมก็เลยกลับไปที่ลูฟี่เหมือนเดิมแล้วก็ดูหน้ามันอีกครั้งหนึ่งโอ้ เราต้องการฟีดหมวกนั่นเหรอ นี่เหรอหมวกอันนี้หรือเปล่าและทำการเป็นตัวสุดท้ายทำไม2ดาวกันแล้วเนี่ย ก็เลยฟีดหมวกไปปิ้งเอ้าไม่ใช่มันคนละหมวกกันนี่หว่า ผมก็เลยกลับไปอีกครั้งอ้าวเชี่ยแล้วนั่นหมวกอันไหนกันแน่วะ เอ้าหมวกอันแรกผมหายไปแล้วกลายหมวกอันที่สอง ต้องเอาไอ้หมวกไอ้หมวกหัวจิ๋มตุ้ยเดี๋ยวไม่ได้สแกนหัวหลิม ผมต้องทำหัวหลิมมาอีกหนึ่งตัวโดยการหมวกอันนี้นี่หว่านี่ ค่อยชั่วหน่อยผมได้หัวหลิมมาอีกหนึ่งตัวแล้ว แต่ผมขาด ขาดตัวเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ดิขาดไอ้หมวกยาวนี่หว่า ไอ้หมวกยาวผมมีแค่ไหนไปดูดิมันขาดตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วขาดไอ้หมวกยาวอย่างนั้นเหรอหมวกยาวถึง3ตัวเลยทีเดียวแต่ผมมีแค่1ตัว แย่แล้วมันต้องใช้อะไรกันเนี่ย เพราะว่าด่านนี้มันมีมอนเยอะจัดจนตาผมลายอ่ะ ผมต้องเอาหมวกนี้ไปอ๋อไปเป็นหมวกนี้ เอาหัวหมวกไปทำหัวหลิมและเอาหัวหลิมไปทำหัวหลิมอีกทีงั้นเหรอ แล้วก็ไปทำหัวหมวกยาวอีกรอบนึงเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองผมเริ่มรู้แล้วแล้วผมก็กลับมาดูอีกครั้ง ว่ามันถูกตัวหรือเปล่าแย่แล้วมันถูกตัวแล้วนี่หว่าผมก็ต้องเอาหัวหมวกนี้มาทำหัวหลิมและเอาหัวหลิมมาทำหัวหลิมอีกทีนึงไง มัน <laughs> เป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่รู้ว่าหัวหลิมไหมนี่ได้หัวยาวมาแล้วเป็นไง โคตร OP อะรอบนี้เราจะได้แล้ว มันคือสเต็กมวยหัวแคน ที่มีความยาวใหญ่มาก ไม่มันยาวเล็กนี่หว่าเป็นการโจมตีที่ระยะ100 หลากันเลยทีเดียวโคตรไกลหูขาด ว้าวหล่อเท่ผมชอบนะเรื่องเนี้ยแต่ว่าผมก็เลยทำการติดตั้งสเต็กมวยหัวแคน บวกออฟที่ผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยเท่ไหมผมซูมหน้าให้มันเท่เหลือเกิน ก็เลยเพิ่มแสงนิดหน่อยเพื่อเห็นหล่อหน้าได้มันหล่อเท่ชัดๆขึ้นผมก็เลยวิ่งไป แบบนี้นี่ไง เดี๋ยววิ่งไปบันไดงูแล้วก็ไปหลอย EX กันดีกว่าหรือระดับ Extreme นามะเพื่อการกระทืบ monster อย่างโหดร้ายด้วยสเน็กมวยหัวแคนของเรา ผมก็เลยทำการวิ่งขึ้นไปบนบันไดงูนะครับ ผมก็เลยทำการวิ่งขึ้นไปบนบันไดงูเพื่อไปถึงT3ได้อย่างรวดเร็วและว่องไวสุดๆเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีวะเนี่ยทางมันยาวไกลมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววิ่งไปโดดดึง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 แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็โดดเข้าไป ในด่าน เฮ้ยแล้วเรารอวาร์ปอีก เป็นชั่วโมงอะตัดดีกว่า แล้วผมก็ตัดภาพมา ตอนนี้ผมอยู่ข้างในแล้ว ตอนนี้ผมกำลังกระโดดโลดเต้นอย่างดีใจเพราะว่ารอบนี้แหละ Easy Win แน่นอนแต่ว่าราคาลงนั้นประมาณ2,500,000จุ้ย โอ้โหโคตรแพงเลยนี่หว่า โคตรแพงเลยนี่หว่าให้ตายเถอะผมเลยทำการอัปเกรดไปรัวๆเราต้องเอาตังค์ก่อนไม่งั้นชีวิตเราหาไม่แน่ๆ เราต้องเอาตังค์ เพราะว่าเราจะเป็นมหาเศรษฐีแต่ว่า กว่าจะจ้างโคโยตี้ไหลน้ำมาเนี่ย เราต้องเสียอะไรบางอย่างอย่างมากก็เสียตังค์อีกแล้ว เสียตังค์ต้องลงทุนอย่างเล็กน้อยนะฮะ มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกทำการปาตะกั่วแบบโคตรยอดใส่บ้หน้าศัตรูอย่างโหดร้าย และทรมานนี่ตีไปอย่าหลุดสิ ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่มหลุดแล้วไม่นะไม่นี่แน่ ค่อยลงอกไปหน่อยชุดที่สองมาแล้ว เร็วเข้ามาสิเข้ามาให้ใกล้กว่านี้แต่ผมก็เลยทำการลงทุกตัวอย่างรวดเร็วและว่องไวสุดๆ มันช่างอะไรตื่นเต้นเหลือเกินเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันกำลังเดินมาอย่างโหดร้ายและรวดเร็วเดี๋ยวมันติดเกียร์หมามานี่หว่าเฮ้ยเร็วจัดผมก็เลยทำการจะวางเพิ่มอย่างนั้นเลยเฮ้ยไม่ตายอุ้ยโคตรลุ้นเลย ทำไมมันยากอย่างนี้วะเนี่ย นี่แน่โอ้ยตังค์ไม่พอชิบหายแล้วมันเข้าบ้านแล้ว ยังไม่ตายลบไป200ตอนนี้เหลือ132งั้นเหรอเหลือแต่คีบมดคีบติ๋วเหลือเกินผมก็เลยวางกูรูโรยคินหรือมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกต่อแบบโคตรซอยเร็วสิพี่โอ้โหอะไรกันเนี่ยตีไม่เข้าเลย หรือว่าเลเวลมันกากไปกันเนี่ยไม่นะไม่นะ กิมุจิ คิดเหรอแค่นี้ผมจะยอมแพ้ง่ายๆผมก็เลยใส่ออฟระเบิดให้กูรูโรยหัวคินไป แล้วก็คิดการใหญ่ที่ว่าจะสังเวยทุกตัวให้กูรูโรยหัวคินมันจะดีไหมเนี่ย ผมก็เลยตั้งกระทู้พันทิปและถามไปว่า
พี่ครับ ผมจะอัพกุลดินเลเวล150ไปลงT3ดีไหมครับ
แล้วก็มีคนตอบผมมาว่าไอ้ชี่มึงจะทำขนาดนั้นอ่ะมึงไปหาตัวอื่นเล่นดีกว่าผมก็เลยไม่เชื่อผู้ที่เตือนผมมา เพราะว่ามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั้นมันต้องเก่งสิ ผมก็เลยทำการอัพเลเวลโดยการเสียสละทุกตัวในกระเป๋าของผมที่อาจจะไม่ทุกตัวนะ ไปเลย ไปให้หมดนี่แหละ ผมก็เลยฟีดทั้งหมดที่มันเป็นไก่ที่ผมมีทั้งหมด ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อผมจะผ่านด่านนี้ไปให้ได้ แบบมันต้องผ่านแล้วยกเว้นในตัวพวกนี้นะมันคือชิ้นส่วนของจีนอสที่ผมสุ่มไปเมื่อไหร่ไม่รู้อะ ถ้าผมได้มันมาเนี่ยผมจะผ่านทุกด่านได้อย่างหล่อเท่ หล่อเท่จริงๆโอ้ my god หมดแล้วล่ะผมก็เลยอัพเวล กุลรัวกินไปแบบเนี้ยเดี๋ยวซี่มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนายต้องมาแบกเราแล้ว มาแล้ว ตอนนี้ผมได้มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลเวล80เอ๊ะไม่ถึงอะ70กว่าๆนะครับผมก็เลยเข้าไปในด่านแล้วก็รอวาร์ปอีกครึ่งชั่วโมงก็นานเกินก็ตัดข้ามดีกว่าตอนนี้ผมก็รอวาร์ปแต่ผมบอกว่าแต่ข้ามแม่งข้าม
5 minutes later.
ข้ามข้าม
แล้วผมก็ตัดข้ามเข้ามาในด่านอย่าวางกุลรวยผมคิดไว้แบบนี้แล้ว เอาแล้ว damage โคตรสวยเลย333พระเจ้าแรงจัดผมก็เลยทำการวางเงินมันต้องวางจริงๆเดี๋ยวนี้ก็จะวางเพิ่มกันแหละแต่ว่าไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้ก็แรงอยู่ นี่580กว่าครับท่านผู้ชม ในการอัพไปอีกขั้นนึงอ่ะ แน่นอนตะกั่วเพียงนัดเดียวสามารถร้อยแอร์ร่วงได้เลยนะเนี่ยตึงจัด ผมก็เลยทำการวางตังแต่ตังไม่มีเนี่ยเลยโอ้แย่ชะมัดเลย ตัวจะวางตังแต่ตังผมไม่มีตังไม่พอทำไงดีล่ะเนี่ย ไม่นะไก่ก็ยังขันให้กำลังใจผมว่าอีดอกสู้ๆนะ แล้วผมก็เลยทำการปั๊มตัง แบบทวีความปั๊มตังรัวๆแบบเนี้ย มันต้องรัวแล้วรัวอีกโอ้พระเจ้าอีกนิดเดียวผมก็เลยวางเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ซอยอย่างป๊อแปะป๊อแปะ ให้ตายเถอะมันจะได้ไหมเนี่ย มันจะได้ไหม เลยวางไปไอ้เชี่ยมันมาไวจังวะผมรู้สึกว่าตัววิ่งจะมาไวผมต้องเอาน้ำแข็งแห้งมาเผาดักขามันก่อนเพราะว่าเราจะได้มีเวลาไปตีตัวแอร์เพราะตัวแอร์มันก็ไวเหมือนกันให้ตายเถอะจะชนะไหมเนี่ยนี่เฮ้ยไม่นะไม่นะแอร์หลุดละโอ้พระเจ้าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแอร์หลุดเป็นร้อยเลย
กิมุจิ
ผมก็เหนื่อยล้าเหนื่อยล้าสุดๆแต่ผมไม่ละความพยายามหรอกนะแค่วางสนิกมวยหัวแคนให้ได้นะ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอจำนวนเกมมันยากมากสำหรับ T3 EX เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แอร์วิ่งไวแล้วตัววิ่งไวมากันเพียบเลย โอ้ยให้ตายเถอะเดี๋ยวผมก็ต้องมาอีกครั้งเอาสิผมไม่ยอมหรอก แล้วก็ตัดมาเหมือนเดิม ตัดมาเหมือนเดิมวางที่เดิมเลย รอบนี้จะเป็นการวางตังก่อนเพราะว่ามันผ่านไปหลาย wave มากตอนที่ผมไม่มีตังค์อ่ะผมเลยต้องวาง นี่ซอยเบ้าหน้าไป ซอยอีกดอกสิอีกดอกนึง นี่อีกดอกนึง วางตังค์ได้แล้วแล้วทำการอัพตังค์แล้วก็ไปวางน้ำแข็งแห้งด้านหน้าแน่นอนเราต้องชนะว่าเมื่อเรามีน้ำแข็งแห้งแล้วมันจะกัดตัวที่วิ่งและผมจะได้ยิงแอร์อย่างสบายใจยังไงล่ะมันคือแผนมันคือแผนแน่นอน นี่มันมาแล้วเราเงินแค่500มันจะวางน้ำแข็งแห้งได้ ทำไมมันโอ้โหการปาแต่ละครั้ง6วินี่มันนานเหลือเกินเอาแล้วอีกนิดเดียวอีกแค่400อีกแค่400ตอนนี้เสียงผมแหบเหมือนกันนะมะนาวแต่แค่400มันยากตรงไหน3ปุ๊บปั๊บโอ้วางได้แล้วแต่ถ้าว่านั้นข้างหลังมันเลยเจ้าวักหลุดเจ้าหลุดอีกแล้ว มันหลุดอีกแล้วเดี๋ยวไม่คาดคิดเลยว่ามันหลุดง่ายขนาดนี้มาเนี่ยโอ้โหบ้านแตกสลายขาดหมอไม่รับเย็บอีกแล้วโอ้โห